Mugen เป็นที่รู้จักดีของเหล่าสาวก Honda แต่ในครั้งนี้ได้กลับมาคืนสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตอีกครั้ง ในรายการ FIM E-XPLORER World Cup ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหลาข่าวมอไซค์ในวันนี้พวกเราชาวมอไซค์ก็จะพามาดู Mugen ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่สำนักแต่งรถ Honda เพียงเท่านั้น ในปี สองพันยี่สิบสอง จะกลับมาคืนสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตอีกครั้ง แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมกันนั้น พวกเราขอฝากคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ ในรายการ Mugen ที่จะเข้าร่วมนี้เป็นรายการ FIM E-XPLORER World Cup สองพันยี่สิบสอง จะเป็นการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า และทาง Mugen พร้อมเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้อีกด้วย ถ้าหากว่าใครรู้จัก Mugen ดี Mugen เป็นสำนักแต่งรถแข่งชื่อดังในประเทศญี่ปุ่น ที่ทำรถให้กับ Honda ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และยังมีสำนักคู่บุญอย่าง Spoon อีกด้วย ไม่เพียงแต่สร้างรถแข่งให้มีชื่อเสียงเพียงเท่านั้น ในปัจจุบัน Mugen ยังได้เป็นซัพพลายเออร์เครื่องยนต์ให้กับฟอร์มูล่าวัน ซูเปอร์ฟอร์มูล่าของประเทศญี่ปุ่น และยังมีเป้าหมายที่จะไปโลดแล่นในรายการ ที ที Zero ที่เกาะ ที ที หรือว่า Isle of Man อีกด้วย ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ Mugen จะลงแข่งภายใต้แบรนด์ เอ็ม เทค ที่จะแข่งในรายการ E-XPLORER World Cup เป็นรายการใหม่สำหรับรถวิบากที่จะใช้เครื่องยนต์แบบมอเตอร์ไฟฟ้าลงทำการแข่งขัน รูปแบบการแข่งขันนั้นจะมี สิบ ทีม นักแข่ง ยี่สิบ คน ในแต่ละทีมนั้นจะมีนักแข่ง สอง คน ชาย หนึ่ง หญิง หนึ่ง แข่งแบบวิ่งผลัด แข่งจะมีแบบทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นทางดำ ทางดิน หลุม น้ำ บันได รวมไปถึงกำแพงหินให้ปีนป่าย ก็ถือว่าเป็นรายการที่แปลกใหม่สำหรับสาย Enduro โดยเฉพาะ และสิ่งที่น่าสนใจของรายการนี้ก็คือ การจัดการในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าที่จะต้องเจอกับก้อนหินดินทราย ว่าจะต้องจัดการอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายมากที่สุด ซี อี โอ ของ Explorer หรือว่าผู้จัดได้กล่าวว่า เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งกับแบรนด์ เอ็ม เทค ซึ่งมีประวัติศาสตร์และความสำเร็จในวงการมอเตอร์สปอร์ตเป็นอย่างล้นหลาม และในซีรีส์การแข่งขันนี้จัดขึ้นเพื่อสาธิตและพัฒนาเทคโนโลยีของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าให้ก้าวล้ำขึ้นไปอีกขั้น และให้เป็นที่รู้จักกันอย่างทั่วโลก ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกใหม่ในวงการสองล้อก็ว่าได้เลย ที่ Mugen ที่หันมาเอาดีในด้านของสองล้อ และรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็ได้มีการแข่งขันรถ Enduro ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญขั้นใหม่ของวงการรถสองล้อเลยก็ว่าได้ เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับรายการแข่งขันในครั้งนี้ และการกลับมาของ Mugen ในฐานะรถมอเตอร์ไซค์ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนั้นพวกเราขอฝากคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในเหลาข่าวในครั้งหน้า ผมแอดบาร์รายงาน สวัสดีครับ